นี่แหละครับพระสององค์นี่แหละมาท้าตีกับผมเนี่ย
โอ้ยจะว่า
เอออ่ะเอา นี่แหละครับ
โอ้ยยังมาไทยทางนี้ไทยทางพุ่น
นี่คนนี้แหละ ทะเบียนครับทะเบียนรถ เพิ่นว่าเพิ่นมาได้ใส่ละอุบลอุเบนตั้งไหนบ่รู้เลยครับนี่ นี่แหละพระสององค์นี่แหละครับเนี่ย มาท้าตีกับผมเนี่ย เมาเหล้ามา
โอ้ถ้าที่บ่บ่ไหวจะของเนี่ยว่าแจ้งก็จับเฮา
เมาเหล้าพวกเจ้าเมาเหล้าพวกเจ้าก็ต้องเป็นที่ตี
เอาผมเมาหรอกผมเป็นหยังผมบ่ได้หาเรื่องเจ้าอ่ะ
พวกเจ้าไปกินเหล้าให้หยัง พระเขาให้กินเหล้าตีครับ
เจ้าโง่เองเนี่ยว่าข่อยซุ่มข่อย
มีกฎหมายตีมีกฎหมายเพิ่นให้กินเหล้าตีพระน่ะ
มีปิงตรงลิงอ่ะ
เพิ่นให้มีกฎหมายบ่ พระกินเหล้าได้ขับรถได้
ก็มันบ่มีหรอกนะ
ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เออ
เยี่ยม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 
เออ
เอาเอาถ่ายไปเอาถ่าย
ไป
ถ่ายซะเอาโอ
โอเคครับโอ้เค
โอเค
เท่แล้วกูเท่กูเท่
เออเท่เท่เจ้าดังเจ้าดังเท่
กูเท่โอ้
โอ้ยอยู่ไทยกันเลยไปไป
เออ
มึงเด้อ
ไปไปไป
โอ้
กินมา
สององค์เด้อ
สององค์ครับสององค์
ลง
กูเท่กูเท่
ไหนไอ้
อืม
คนตายอย่างไง
ไปลง
อันนี้มาท้าตีกับผมมีต่างหากนะครับเนี่ย
โอ้ยเอาไปไป
ไปไป
ไปไปไป
ไป